ไปกันที่ชลบุรีนะครับ อันนี้เป็นกรณีของหนุ่มที่มีอาการทางประสาทฉุนขาดนะครับ หลังจากที่ขายของแล้วก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมาเฉี่ยวร่มที่ตั้งไว้ล้ม โอ้โห เอากรรไกรเนี่ยไล่แทง แม่บอกลูกขาดยามาร่วม 2 เดือนแล้วครับ ตำรวจสภ.หนองขามศรีราชาเข้าไปควบคุมตัวนายนพสิทธิ์ชุนหโชติอนันต์อายุ 31 ปี ที่ใช้กรรไกรไล่แทงคนในตลาดนัดนะครับ ก็เจ็บไปคนหนึ่งหลังจากที่เขาไล่แทงเสร็จปุ๊บเขาหนีไปซ่อนตัวในตึกแถว ตำรวจเข้าไปปิดล้อมก่อน แล้วก็สุดท้ายคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ พร้อมของกลางกรรไกร1อันนะครับ คนเจ็บชื่อว่านายเป้ถูกแทงก็ที่หัวไหล่ เล่าให้ฟังบอกขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อของในตลาดนัดบังเอิญไปเฉี่ยวร่มของผู้ก่อเหตุล้ม ตัวเองจอดรถขอโทษแล้วลงไปช่วยเก็บร่มด้วยซ้ำแต่นายนพสิทธิ์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือฉุนขาดแล้ว คว้ากรรไกรเข้ามาแทงที่หัวไหล่ก็บาดเจ็บนะครับ ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็เข้ามาช่วยกันห้าม เบื้องต้นตำรวจสอบถามไปที่แม่แม่บอกว่าลูกชายมีอาการทางโรคประสาทขาดยามา2 เดือนแล้วนะหลังจากนี้ก็จะต้องสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อสรุปสาเหตุต่อไปครับ